สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 13 เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนั้นคุณสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ของเขา iPhone 12 Giveaway ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ และท่านใดที่อยากได้รับโบนัส 50 US ดอลลาร์ฟรี นักลงทุนสามารถที่จะเชิญชวนเพื่อนมาเทรดกับเราได้เลย Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ประจำเดือน XM มีโปรโมชั่นนะครับโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ใครอยากได้นะครับ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะ และก็เติมได้แค่ครั้งเดียวนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้โดยรวมแล้วสถานะตลาดก็ยังตกอยู่ทางฝั่งของ Risk On เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยในส่วนของตัวสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงก็ยังคงมีการปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์หรือว่าแคนาดา สาเหตุหลักๆนะครับก็เกิดจากประเด็นเรื่องของการเจรจากันนะครับระหว่างประเทศชาติมหาอำนาจนะครับอย่างจีนกับสหรัฐอเมริการวมถึงทางฝั่งของยุโรปด้วยนะครับตัวนี้ตลาดค่อนข้างที่จะขานรับข่าวดีครับเพราะถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกากับจีนกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็คงจะฟื้นตัวได้อย่างมีเสถียรภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องติดตามประเด็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างใกล้ชิดจริงๆครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวสกุลสวิสฟรังเนี่ยก็ยังคงเป็นสกุลเงินที่มีการปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดเลยนะครับตามที่กระผมได้รายงานไปในช่วงเช้าที่ผ่านมาว่ามันมีข่าวการแทรกแซงจากธนาคารกลางนะครับที่ออกมาคอมเมนต์ว่าจะให้ตรึงอัตราดอกเบี้ยแบบติดลบแบบนี้ไปอีกนานเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเกิดแข็งค่าขึ้นมาเขาในที่นี้หมายถึงสกุลเงินสวิสฟรังนะครับถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวแข็งค่าก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ได้นี่ก็คือประเด็นสำคัญเลยนะครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับทีนี้เรามาดูครับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์กับยูโรเนี่ยเป็นสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยง2ตัวที่มีการปรับตัวอ่อนค่าสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นเรามาดูกันดีกว่าทางด้านของสำนักข่าว FX Street นะครับได้มีการลงในส่วนของตัวข่าวสารไว้นะครับว่าสกุลเงินยูโรเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าต่ำกว่าระดับ 1.18 ก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่ช่วงของปลายเดือนสิงหาคมเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนครับตลาดกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของดัชนีเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกานะครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องมีการประกาศการทำ taper ในเดือนนี้เลยก่อนหน้านี้ตลาดไม่ค่อยกลัวแต่ตอนนี้กลับมากลัวอีกครั้งหนึ่งแล้วโดยเฉพาะพรุ่งนี้นี่ต้องจับตาดูเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศตัวเลข CPI ครับทุกท่านทีนี้เราก็มาดูครับทางฝั่งของสกุลเงินปอนด์กันบ้างดีกว่าสำนักข่าวแจ้งมานะครับว่านอกจากการที่ดอลลาร์แข็งค่าแล้วตลาดก็ยังเกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่สหราชอาณาจักรนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็วิตกกังวลเกี่ยวกับการรับมือของทางภาครัฐด้วยว่าสรุปแล้วจะเอายังไงดีเนี่ยจะรับมือโควิด -19 อยู่หรือเปล่า พอพูดถึงโควิด -19 แล้วนะครับนักลงทุนเรามาติดตามตัวเลขอัปเดตล่าสุดดีกว่า ทางฝั่งของ UK เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพานักลงทุนไปดูนิดหนึ่งทางด้านของสหราชอาณาจักรนะครับในช่วงของ 2 วันก่อนหน้าตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 29,000 ยอดผู้เสียชีวิต 156 แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ 29,000 ยอดผู้เสียชีวิตประมาณ 56 ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขที่สมบูรณ์หรือยังนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่รายงานมาไม่ครบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขที่ 29,000 จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยไม่ได้แบบว่าแย่กว่าสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆนะนักลงทุนครับตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่เพียงประมาณ 29,000 เท่านั้นก็ถือว่าดีขึ้นแต่ก็อย่างว่าครับการที่ดัชนี Dollar Index เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาก็สร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินยูโรกับสกุลเงินปอนด์อยู่แล้วเพราะว่าในส่วนของตัว commodity currency อย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาเนี่ยพวกนี้เขาจะมีแรงหนุนจากปัจจัยสภาวะตลาดด้วยนะครับราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเช่นเดียวกันตั้งแต่ในช่วงเช้าแล้วนะครับเพราะว่ามีปัจจัยสนับสนุนและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำช่วงเย็นครับสวัสดีครับ